ครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้ปลุกเสกก็มีประสบการณ์เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
อืม
มันมันยังไงครับเฮีย
คือคือคือแหมผมไม่อยากจะสร้างกระแสนะฮะเพราะว่าจริงๆผมสร้างเอาไว้แจกไม่ได้ไปขายใครก็เลยไม่จำเป็นต้องไปสร้างกระแส
ครับ อืมอืม อืม
แต่แต่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ทางเอ่อโรงหล่อเนี่ย
ครับ
เขาทราบดีว่าเกิดเกิดประสบการณ์ก็คือมันจะมีเอ่อตะกรุดทองคำ
อืม อืม
ของเพื่อนผมเนี่ยคุณวิทย์เนี่ย
ครับ
เขาไปหลอม
อืม
ปรากฏว่าไม่ละลายนะฮะพูดแล้วก็แต่วันดีวันนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อืม ครับ
แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็คือเอ่อคุณกุ้ง
อืม
แล้วก็คุณเชษเนี่ย แต่ว่าด้วยความตกใจเขาก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้แต่แต่ว่ารู้สึกก็มีการสัมภาษณ์ไปแล้วนะฮะ
อืม ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวลองลองไปลองไปไปเปิดดูในของกะฉ่อนนะครับคุณปิ๊ก
อ่าก็ก็มีการถ่ายทำมาแล้วครับผมไปถ่ายทำมาแล้วซึ่ง
อืม
คนที่ยืนยันนะครับได้ก็คือคุณสมยศเจ้าของโรงโรงหลอมเองเลยอ่าสัมภาษณ์สดแล้วก็ติดตามทางคลิปได้นะครับอืมเอาละครับท่านผู้ชมครับแม่
ครับ
<coughs> ผมได้ไปเห็นรูปเหรียญแล้วเนี่ยแม่รู้สึกว่าเหรียญออกมาสวยงามมากซึ่งก็เป็นแนวคิดของคุณกุ้งใช่ไหมครับ
ครับผม
สวยงามจริงๆนะครับแหมสุดยอดจริงๆเลย <coughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับท่านผู้ชมสิ่งดีๆที่มวลชนกลุ่มเล็กๆได้ครับได้ครับ
ยังขอขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งครับคุณปิ๊ก คือเดี๋ยวเรายังไม่ได้กล่าวถึงเลยฮะ
ครับ
เหรียญรุ่นนี้เราจะแจกทั้งหมดสี่วาระ
อืม
นะฮะเราจะมีแจกสี่วาระ
ครับ
ต้องต้องแจ้งให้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 ผู้ชมที่ได้ชม
เออเออเออดีดีครับครับผมครับผม
ทราบไว้ก่อน นะฮะวาระที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับ
วันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับยี่สิบสองเมษายนเนี่ยเออเราจะมีการทำพิธีเขาเรียก
อืม
มหาเทวาภิเษก
อือ
ที่ที่วัดบางแวก
ครับผม
นะวันนั้นน่ะอยากจะให้ประชาชนเนี่ยไปไปร่วมกันเยอะๆนะฮะเพราะวันนั้นน่ะจะมีเออเกจิเนี่ยมาร่วมพิธีทั้งหมดยี่สิบรูป
ครับ โอ้โห
เกจิเนี่ยฮะยี่สิบรูปจะมีเอ่อสิบเอ็ดรูปเนี่ยสิบเอ็ดรูปเนี่ย เอ่อปลุกเสกนะฮะ
อืม
ส่วนอีกอีกอีกเก้ารูปเนี่ยก็คือพระที่มาร่วมพิธีรวมทั้งหมดยี่สิบรูป
อืม พอพอจะมีรายชื่อสักหน่อยไหม
อ๋อมีครับมีครับอ่าอันนี้เลยนะครับ
ครับ
สำคัญเลยครับเอ่อ พระธรรมเจดีย์นะพระธรรมเจดีย์นี่คือเจ้าอาวาสวัดอรุณเจ้าวัดวัดอรุณเนี่ยก็คือท่านเนี่ยเป็นเจ้าวาดวัดอรุณและพระเจ้าตากก็อยู่ที่วัดอรุณ
โอ้ อืม
สำคัญ
สำคัญมาก
เราต้องนิมนต์ท่านไปไปปลุกเสกนะฮะ
ครับผมครับผม
แล้วก็องค์ที่สองนะฮะคือหลวงพ่อตีวัดหูช้างอ่าองค์นี้องค์นี้ก็ดังครับนะฮะองค์ที่สามก็พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่อารามหลวงเคยเคยได้ยินไหมคุณเปียก
อืม อืม โอ้ โอ้ ได้ยินครับผมได้ยินครับ
อ่านะฮะ องค์ที่สี่อาจารย์ยาวัดบางพระ
โอ้
องค์นี้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นอีกที
สุดยอดสุดยอดครับ
นะครับอ่า องค์ที่ห้าอาจารย์ป้อมวัดหนองม่วง
อืมอืม
องค์องค์นี้ก็คือเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงในวาระต่อไป
ครับ
อาจารย์ป้อมเนี่ยก็คือที่เราจะไปทอดพระป่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะกล่าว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 โดยรวมอีกทีนึงนะ
ครับผม
อ่าแล้วองค์อีกองค์หนึ่งที่จะเอ่ยเอ่ยนามก็คือพระอาจารย์หนุ่มวัดบางแวก
อ่ะฮะ
พระอาจารย์หนุ่มวัดบางแวกก็คือวัดที่เราจะมาทำพิธีมหาเทวาภิเษกเนี่ยนะ
สุดยอดมาก
เอาเอาเข้าๆแค่หกหกรูปนี้ก็สุดยอดแล้วครับ
ครับผม
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือ
และ
เอ่อแล้ววันนั้นนะครับขอขอเชิญประชาชนนะฮะ
อืม
มามามาอิ่มบุญด้วย
มาร่วมบุญ
กินฟรีด้วยครับ
หืม
เราเราจะมีเลี้ยงอาหารครับ
โอ้โห
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะครับ
อืม อื
อ่า
ม
คือท่านท่านใดมาเราจะมีอาหารเลี้ยงนะฮะก็ตอนนี้ก็เอ่อคร่าวๆนะก็มีเอ่อทางอดีตสกวิรัตเขาก็จะเอาหมูสะเต๊ะมาช่วยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ทางคุณหนุ่ยคุณชุนอ่าแล้วก็เพื่อนเพื่อนคุณวิจิตรสองสามท่านนะครับ
โอ้โห
ก็จะมีเอาอาหารมาเลี้ยง
โอ้กินฟรี
นะครับกินฟรีและในวันนั้นน่ะเราจะแจกอ่าแจกเนื้อผง
แจกพระผง
พระผงพระผงนะครับแล้วก็มีผ้ายันด้วย
อื ม โอ้โห
ครับอันนี้อันนี้แค่แค่วาระที่หนึ่ง
พูดถึงมาร่วมงานวันนั้น <coughs> ได้พระฟรี
ใช่
กินฟรีอิ่มตลอดงานโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง อยากอยากให้ให้ประชาชนมากันเยอะ
แล้วจะอยากเป็นเจ้าของเหรียญนี้เนี่ยสี่วาระที่พูดถึงนี่มันมันที่ไหนบ้างครับ
ๆก็